สวัสดีค่ะ ทุกคนเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาช่วยถอนมันนะคะ มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่ มันเอายาก สวัสดีค่ะ ทุกคนเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาช่วยถอนมันนะคะ อยู่ตามนาตามสวนเป็นธรรมชาติบ้านเรานะคะ ทุกคน อยู่ตามนาตามสวนเป็นธรรมชาติบ้านเรานะคะ ทุกคน มีงานทำดีกว่าไม่มีเนาะค่ะเนาะ มีงานทำดีกว่าไม่มีเนาะค่ะเนาะ มันสำปะหลัง จะถูกหรือแพงก็ขายไว้ก่อน ก็ได้ค่าอินเทอร์เน็ต มีงานทำดีกว่าไม่มีเนาะค่ะเนาะ จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ <laughs> ทุกคนค่ะ มาเด้อมาช่วยป้าติ๋ม ก็จะทำอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกวัน ก็จะทำอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกวัน มันสำปะหลัง จะถูกหรือแพงก็ขายไว้ก่อน พอได้ค่าอินเทอร์เน็ต มีงานทำดีกว่าไม่มีเนาะค่ะเนาะ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกวัน ก็จะทำอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกวัน มันสำปะหลัง จะถูกหรือแพงก็ขายไว้ก่อน พอได้ค่าอินเทอร์เน็ต อยู่ตามนาตามสวนเป็นธรรมชาติบ้านเรานะคะทุกคน มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่ มันเอายาก ก็จะทำอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกวัน อยู่ตามนาตามสวนเป็นธรรมชาติบ้านเรานะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาช่วยถอนมันนะคะ มันสำปะหลัง จะถูกหรือแพงก็ขายไว้ก่อน พอได้ค่าอินเทอร์เน็ต มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่ มันเอายาก มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่ มันเอายาก